นี่เป็นถ้ำที่ พระโมคคัลลานะได้มาอาศัย ไม่ถ้ำไม่ใช่ถ้ำกาลศิลานะถ้ำกาลศิลาเป็นอีกภูเขาลูกหนึ่ง อันนี้เป็นถ้ำที่อาศัยเฉยๆ ถ้ำกาลศิลามันอยู่คนละลูกกันนะคนละลูกกันแต่ว่าที่นี่เป็นที่อาศัย ที่ท่านเวลาที่เข้ามา เฝ้าพระพุทธเจ้าก็จะมาอาศัยที่ถ้ำ กาลศิลาแห่งนี้ครับ ไม่ได้ เป็นที่อาศัยของท่านครับไม่ได้เป็นถ้ำที่ถ้ำกาลศิลามันอีกลูกหนึ่งเนอะนะ
ถ้าการศิลาด้วยโมคคัลลานะที่โดนโดนโจรห้าร้อยทุบ
เราอยู่ อ่าเป็น อรหันต์ตรงโน้นแล้วก็นิพพานตรงโน้น
ต้องต้องต้องขึ้นเขาเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเป็นเขาธรรมชาติ
เขาอีกเลย อ่า อ่าคนละที่กันแต่นี่คนก็มา
ขึ้นทางธรรมชาติ
ว่าถ้ำกาลศิลาแต่ความจริงไม่ใช่ครับเป็นถ้ำอาศัยของท่าน แต่เวลาท่านมาเข้าสมาบัติมาอะไรก็จะมาอาศัย เข้าสมาบัติที่ตรงนี้ครับ นั่นเราก็ได้มาตาม ใส่ของพระโมคคัลลานะสารีบุตรและกุฏิของพุทธองค์ก็ได้เป็นบุญเป็นกุศล ที่ได้ขึ้นมาเทวดาก็โปรยน้ำมนต์ให้ สุดยอด